ผมขอกราบเรียนเชิญท่านอาจารย์พงเทพนะครับ อัครธนกุลนะครับ จริงๆศูนย์เราก่อตั้งตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม แต่ก่อนหน้านั้นอาจารย์ทำงานมาอย่างหนักนะครับ เพื่อจะที่จะได้โครงการและก็เขียน งานขึ้นมาเพื่อก่อตั้งศูนย์ขึ้นมานะครับ เริ่มทำงานก่อนหน้านั้นมาพอสมควรนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะมาเล่าถึงประวัตินะครับ ความสำเร็จแล้วก็ แรงกายแรงใจที่อาจารย์ได้ทำงานมาตลอด ยี่สิบห้า ปี ถึงแม้ว่าอาจารย์จะเป็นอดีตผู้อำนวยการแต่ปัจจุบันอาจารย์ก็ยังช่วยงานเราอยู่ตลอดเวลานะครับอย่าง
ได้ยินไหมถ้าผมไม่ใช้ไมค์ไม่ถือไมค์ได้ยินไหมพี่ไหน ได้ยินนะผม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 ไม่ถือไมค์ เอ่อผมจะเล่าเรื่องเสื้อตัวนี้ก่อน นะครับเป็นเป็นเสื้อตัวที่ผมใส่ไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ที่ทบวงประกาศว่า จะมีการแข่งขัน เสื้อนักสุดเลิศแล้ววันนั้นผมก็เลยอะไรก็ไม่รู้ก็ไม่ได้เตรียมตัวไปผมก็คว้าเสื้อตัวนี้แล้วก็อยู่ในโรงแรมสนาม ก็นึกไม่ถึงว่ามันจะอยู่มานานถึงขนาดนี้ถ้าถ้าก็นึกไม่ถึงว่าผมจะอยู่นานขนาดนี้ด้วย ก็วันนี้ก็เลยถือถือโชคถือลาภเอาเสื้อตัวนี้ใส่ไปออกงานนะครับแต่วันนี้อากาศหนาวด้วยนะครับ ก็ นึกขึ้นมาได้ว่าให้พูดถึงในศูนย์เทคโนโลยีชีวภาพเกษตรกันนึกถึงภาษาอังกฤษสมัยโบราณที่เรียนอย่างเฉยๆผิดๆนะเป็นอยู่คือ นะครับ ก็ศูนย์เทคโนโลยีชีวภาพเกษตรก็ก็จะเล่าว่าเป็นอยู่คือคืออะไรนะครับแล้วก็ ใช้ใช้ใหม่ดีกว่านะครับ ก็ก็จะมีสัก สี่ห้าเรื่องนะครับ ก็อันแรกก็ ความที่จริงผมเริ่มต้นด้วยความไม่สบอารมณ์ ความเป็นห่วง เป็นเรื่องของโอกาส เป็นเรื่องของปรัชญาอุดมการณ์ ขององค์กรของบุคคล เป็นเรื่องของการลงมือทำ เป็นเป็นผลงานที่ที่เกิดขึ้นนะครับ ผมมีเวลาประมาณสักสิบห้านาทีก็ไม่รู้ว่าจะจัดการเวลาได้ดีแค่ไหน เอาเอาเป็นว่าเป็นห่วงอะไร ไม่พอใจอะไร เอ่อสองพันห้าร้อยยี่สิบเป็นต้นมาเนี่ยเกิดได้เกิดได้ยัง เกิดกันแล้วนะมั้งครับ มันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นซึ่งซึ่งทำให้ให้คนหนุ่มตอนนั้นผมหนุ่ม ไม่ไม่สบอารมณ์เป็นอย่างยิ่ง คือภาคเกษตรเนี่ยถูกทอดทิ้ง เพราะว่า สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ในแก๊สจากอ่าวไทยเข้ามา นายกรัฐมนตรีก็ประกาศประเทศไทยจะโชติช่วงชัชวาล แล้วก็ สองพันห้าร้อยยี่สิบ เป็นต้นมาเนี่ยประเทศไทย จี ดี พี เนี่ยถึงระดับที่ว่าไม่อยู่ในเครือไม่อยู่ใน ที่จะได้รับความช่วยเหลือทางวิชาการจากต่างประเทศไม่ว่าจะเป็น ยู เอ็น ดี พี เอฟ เอ โอ มูลนิธิต่างๆ Rockefeller ก็กลับบ้าน Ford ก็กลับบ้านใครๆก็กลับบ้านหมด ก็ แหล่งทุนแหล่งพวกนั้นเนี่ยเป็นแหล่งที่สร้างคนภาคเกษตร แต่เมื่อพวกนั้นกลับบ้านเนี่ยภาคเกษตรไทยเนี่ย ภาคบริหารการเกษตรไทยเนี่ยไม่ได้เตรียมตัวรับ กพก็เล็กเกินไปทุนกพก็เล็กเกินไป ทุนในหลวงก็เล็กเกินไป ที่จะสร้างคนเป็นร้อยเป็นพันคนมาแทน ก็ก็เกิดอารมณ์เป็นห่วง นะครับห่วงว่าพระภาคเกษตรเนี่ยถูกทอดทิ้งทางวิชาการ แล้วเรากำลังเตรียมตัวแต่งตัวใส่เสื้อเป็นเสือตัวที่ห้าของเอเชีย ตอนนั้นเนี่ยเราคิดว่าเราเป็นเสือตัวที่ห้า ตามหลังญี่ปุ่นเกาหลีใต้ไต้หวันสิงคโปร์แล้วเราคิดเราเป็นตัวที่ห้าแต่เรายังไม่ได้เป็น ตอนนี้ World Bank วิเคราะห์ไว้ว่าถ้าเราจะเป็นในอีกสิบห้าปีข้างหน้า แล้วเราต้องโตปีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ภายในสิบห้าปีข้างหน้าเราถึงจะได้เป็นเสือตัวที่ห้าที่หกที่เจ็ดที่แปดก็ไม่รู้นะครับ ก็เป็นห่วงภาคเกษตรว่าว่าถ้าเราไม่มีวิชาการเกษตรที่เข้มแข็งไม่มีคนที่เข้มแข็งไม่มีเลือดใหม่เข้ามาคนเก่าเกษียณไป แล้วเกษตรกรจะอยู่ยังไง ภาคการผลิตเกษตรอยู่ยังไงก็เป็นห่วง ไม่พอใจไม่สบอารมณ์อะไรคนหนุ่มๆเนี่ยไม่สบอารมณ์เยอะเลยนะครับ ก็ตอนนั้นก็หลังจากนั้นไม่นานในประเทศไทยก็จะตั้งกระทรวงวิทย์ ก็ ก็มีทุนสาขาขาดแคลน สาขาเคมีสาขาวิทยาศาสตร์สาขา อุตสาหกรรมเกษตรสัตวแพทย์ มีมีหมดยกเว้นสาขาเกษตร ถ้าเป็นอาจารย์อยู่ในคณะประมงจะไม่มีทุนสาขาขาดแคลนถ้าเป็นอาจารย์ประมงอยู่ในคณะวิทย์ ได้ทุนสาขาขาดแคลน อาจารย์ plant physio อยู่ในคณะเกษตรไม่ได้ทุนสาขาขาดแคลน plant physio ในคณะวิทย์ได้ทุนสาขาขาดแคลนและจะไม่ให้โกรธนะ ก็ก็โกรธก็ไม่สบอารมณ์ละ <laughs> ไม่ไม่ไม่สบอารมณ์ละ ก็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 เป็นเป็นห่วงเรื่องนี้ทีนี้ ก็จะมาตั้งตีโพยตีพายฟาดงวงฟาดงาก็ก็คงไม่ได้เรื่องเดี๋ยวเดี๋ยวงาหัก งวงถลอกแล้วก็ก็แย่เลยนะครับ ก็ก็ ก็ต้องหาโอกาสก็ เป็นเป็นเป็นเรื่องโอกาส ก็โชคดีที่ว่าตอนนั้นเนี่ย ต้องใช้คำว่าแทรกตัวเข้าไปได้ คือ ผู้คนผู้ใหญ่ในวงการอุดมศึกษาไทยเนี่ยเขามองว่า เราจะไม่ช่วงชัชวาลอย่างยั่งยืน ถ้าไม่มีการพัฒนาด้านวิจัยกำลังคนทางด้านวทน แล้วเขาก็ไปเรียนแบบมาจากอเมริกาว่าตั้งศูนย์ความเป็นเลิศทาง ช่วยเหลือภาคการผลิตน่าจะเข้าท่า ก็จะประกาศตั้งศูนย์เป็นเลิศทางวิชาการ ทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี แล้วก็บอกว่าใครได้รับคัดเลือก จะให้เงินสามร้อยล้าน ให้สร้างคนสร้างงานวิจัย ไอ้สามร้อยล้านสมัยสมัยนั้นเนี่ยสมัยนี้ก็มันเยอะนะ ก็ ทบวงก็ส่งข่าวออกไป ข่าวนั้นก็ไม่ถึงคณะเกษตรไม่ถึงคณะประมง เพราะมาถึงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เขาก็มองว่าวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีอ๋อส่งไปคณะวิศวะส่งคณะวิทยาศาสตร์ส่งคณะอุตสาหกรรมเกษตรจบ สัตวแพทย์ก็ถูกทิ้ง เราก็ถูกทิ้งอีก แต่เราก็เห็นว่าน่าจะเป็นโอกาส ว่าเขามีสาขาหนึ่งที่จะเปิดรับการแข่งขันคือสาขาเทคโนโลยีชีวภาพ ก็ก็ไปแข่ง ก็รายละเอียดในการแข่งก็อยู่ในหนังสือขอบขอบคุณที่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 ได้รับกันไป ก็ก็จากจากห้าสิบกว่าข้อเสนอโครงการ ทุกคนอยากได้เงินหมด แต่ในเงื่อนไขของทบวงคือว่าให้ให้ให้เป็นเป็นคอนซอร์เทียม ให้เสนอไปเป็นเป็นยวงเข้าไป ในห้าสาขา เกิดสภาวะที่เรียกว่าฟัดกันรอบตัว กัดกันรอบตัว ก็จากมหาลัยเดียวกันก็แข่งกันเอง แข่งกันข้างนอกด้วย ห้าสิบกว่าข้อเสนอโครงการ รอบแรกก็คัดเหลือสิบหก แล้วรอบที่สองก็คัดเหลือเหลือเจ็ด เราได้เป็นหนึ่งในเจ็ด นี่บรรยากาศการแข่งแข่งขันตอนนั้นเนี่ย เดิมเนี่ยจะแข่งเพื่อเอาเงินสามร้อยล้าน แต่พอเป็นสิบหกปุ๊บเนี่ยมันเห็นชัด ว่าเป็นของโครงการจากมหิดล โครงการ จุฬาห้าโครงการ เกษตรสองโครงการ มจธสองโครงการ มชสองโครงการ มันสะท้อนภาพความเข้มแข็งของมหาวิทยาลัย ทางด้านวอท มันในการแข่งรอบถัดมาเนี่ย มันไม่ได้แข่งเพื่อเงินละ มันแข่งเพื่อศักดิ์ศรี แข่งเพื่อศักดิ์ศรีสถาบัน <coughs> เราก็ไปแข่งมาได้เลยก็อยู่ในนั้นครับ ก็ก็เราก็เบียดตัวเข้าไปได้ ทีนี้ต่อไป เราได้การคัดเลือกมาเป็นหนึ่งในเจ็ด ทีนี้เราจะทำยังไงที่ว่าได้เงินมาแล้วได้ได้งานมาแล้วเนี่ย ให้มันสอดรับกับปรัชญาองค์กรเรา เราก็คิดมองว่า ผมก็ต้องไปฟัดกับเขาอะว่า เขาบอกว่าให้ไปร่วมกับภาคอุตสาหกรรม ก็ต้องตีว่าอุตสาหกรรมทางการเกษตรเนี่ยรวมถึงอะไรบ้าง เกษตรกรรายย่อย ถึงรายใหญ่ ส่วนราชการ ที่ทำงานช่วยเหลือเกษตรกร บริษัทเอกชนที่ทำงานกับเกษตรกร มันอุตสาหกรรมเกษตรเราเนี่ยใหญ่ เราไม่มองในแค่โรงงานแปรรูปอาหาร ก็ก็ก็อยู่ในปรัชญาอุดมการณ์ของเรา เสียต่อไปบี เราก็จะทำอันเนี้ยสร้างความเข้มแข็งให้กับทุกภาคส่วน เรียกว่าเราเรากัดคำโตมาก เราจะทำทุกอย่าง นะครับ เราก็คิดเงินสามร้อยล้านนี่เราคงทำได้เยอะ มันไม่ได้เยอะ มาถึงวันนี้เราใช้เงินไปแล้วสองพันกว่าล้าน ยี่สิบ ยี่สิบห้าปีเราใช้เงินสองพันกว่าล้านนะครับ ราย <coughs> ละเอียดอยู่ข้างนอก เอ่อเราเริ่มต้นด้วยการในเงื่อนไขของวิธีการทำงานของทบวงสมัยนั้นนึกกระทรวงทุกวันนี้ก็เหอะ คิดแบบไทยๆไง คือศูนย์ความเป็นเลิศทางวิชาการของอเมริกาหรือที่เลียนแบบไปใช้ในยุโรปในออสเตรเลียนะเป็นศูนย์ความเป็นเลิศทางวิชาการที่ทำงานวิจัยเพื่อร่วมกับช่วยเหลือภาคเอกชนหรือร่วมกับภาคเอกชน แต่ของเราก็เออ แล้วใครจะวิจัย ต้องสร้างคนด้วยนะ ต้องพัฒนาหลักสูตรด้วยนะหลักสูตรเดิมคงจะไม่ได้เรื่องแล้วมันเริ่มล้าสมัยแล้ว ก็วางเงื่อนไขว่าต้องพัฒนาหลักสูตร มีเรื่องหลักสูตรก็เอาอีก ก็ได้รับเลือกโครงการแล้ว เป็นหนึ่งในเจ็ดแล้วต้องพัฒนาหลักสูตร ผมเป็นกรรมการผมเป็นกรรมการหลักสูตรมหาลัยอยู่สี่ปี การปรับปรุงหลักสูตรในมหาลัยเนี่ยยากมากเลย แล้วหลักสูตรที่เกี่ยวข้องกับ Ag Biotech เนี่ยทั้งมหาลัยเนี่ยยี่สิบกว่าหลักสูตร ผมจะไม่มีปัญญาไปทำอะไรกับเขา ผมไปเถียงคอไปเรียนให้คณะวิศวะเรียนชีววิทยานี่ก็ก็ไม่ไม่สำเร็จ ไปพัฒนาหลักสูตรปริญญาโทปริญญาเอกให้ทุกภาควิชายี่สิบกว่าภาควิชาตายไปแล้วห้าชาติก็ก็ทำไม่ได้ เราก็เลือกที่จะทำหลักสูตรใหม่ หลักสูตรที่โชคดีที่ว่าที่ Iowa State เขามีหลักสูตร Molecular Cellular Biology ที่เสริมเข้าไปในหลักสูตรของทางการทั้งหมด แล้วก็ copy นั้นมาเลย Cell Cell Biology Molecular Biology Molecular Genetics ใส่เข้าไป เสริมเข้าไปเราก็เลือกหลักสูตรเทคโนโลยีชีวภาพเกษตร เป็นศูนย์จะมีหลักสูตรได้ไง สมัยนู้นก็ไม่ยอม ก็ไปไว้กับบัณฑิตวิทยาลัย สร้างคนก็โอเคทบวงบอกว่าจะต้องทำให้ได้ร้อยร้อยคนต่อปี เฮ้ยมันมันเยอะนะ มันต้องใช้อาจารย์เยอะนะ เราเราก็โอเคก็เครือข่ายเราก็ทำได้ พัฒนาบุคลากรเราก็ทำก็ทำได้หมดนั้นนะครับ พัฒนางานวิจัยแล้วก็ผนวกเรื่องการสร้างคนในงานวิจัยไปด้วยกันเราก็เอาระบบ จี อาร์ เอ เข้ามาใช้ Graduate Research Assistantship เข้ามาใช้ ก็แทบจะเป็นครั้งแรกในประเทศไทยอีกที่ว่าเรียนปริญญาโทไปเอกแล้วมีการจ้างให้เรียน ก็ก็ไม่ถึงครั้งแรกสมัยก่อนมีทุน ยู ดี ซี แต่แต่ในระบบวิจัยของประเทศไทยตอนนั้นมันไม่มี ไม่มีเงินค่าจ้างปริญญาโทที่ต้องขอเงินขอตังค์พ่อแม่มาเรียนหนังสือ แล้วเราจะสร้างคนทางด้านวอและทอได้ยังไง เราก็อันนี้เข้ามาใส่นะครับ เราเราก็ทำเรื่องนี้ได้ งานวิจัยก็เนื่องจากว่าให้เราทำคนตั้งตั้งตั้งร้อยคนต่อปีเนี่ยเราก็มันจะโฟกัสเรื่องเดียวคงไม่ได้ เราก็มาตีความว่างานวิจัยเกษตรที่จะเกี่ยวข้องกับภาคการผลิตทั้งหมดมีอะไรบ้าง ก็คลุมไปได้แล้วเราก็เราก็บอกว่าไม่ใช่แต่แค่ไบโอเทคที่เป็นนวชีวศาสตร์หรือ New Life Science Technology แต่ Allied Field สาขาวิชาการที่สนับสนุนต้องเข้ามาด้วย ให้ไปกันไปด้วยกัน ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังเหมือนอย่างรัฐบาลดีเขาพูดอะไรอย่างนั้น Industry ก็เมื่อกี้พูดไปแล้ว เราก็พยายามจะรวมทุกอย่าง ก็ตอนนั้นทบวงก็ไม่ได้คิดแล้วว่า industry ทางการเกษตรคืออะไร คือตอนนั้นทุกคนพร้อมจะทิ้งการเกษตรไปด้วยด้วยว่าจะโชติช่วงชัชวาลอ่ะก็ก็เราก็เลยทำพวกนี้ได้นะครับ ก็คร่าวๆก็มีแค่นี้แหละ มีอะไรอีกไหมมีทีนี้เครื่องงานของเราจะทำได้ครบ ตลอดมาเนี่ย เราบริหารประสานงานกับเครือข่ายทั้งหมดมีมหาวิทยาลัยตอนนี้แปดมหาวิทยาลัยเริ่มต้นกับเรามีมหิดลมีขอนแก่นมีเชียงใหม่ มีลาดกระบังตอนนี้ก็มี สุรนารีเข้ามาร่วมพักหนึ่ง แล้วก็ แม่โจ้เข้ามาตอนนี้ สงขลานครินทร์วลัยลักษณ์เข้ามาตอนนี้เราก็มีเครือข่ายที่ที่ทำงานด้วยกันนะครับ แล้วก็บริหารงานประสานงานและดำเนินงานเองด้วย ตั้งศูนย์นี้มาเราเพื่อทำทุกอย่าง เอ่อเราโชคดีที่ว่าผมเป็นสนิทสนมกับทางด้านพวกนักกฎหมายของมหาวิทยาลัยเราก็ได้ร่างระเบียบเอง เพราะว่า ตอนนั้นทบวงกับ ว่า ความเป็นเลิศจะไม่เกิดขึ้นถ้าไม่มีความอิสระ อันนี้ออโตโนมี ตอนข้อเสนอที่จะเสนอเข้าไปเนี่ยเขาบังคับว่าต้องให้นายกสภาเซ็นรับรองว่าข้อเสนอนี้จะทำตามจริงนะ ที่การบดีเครือข่ายทั้งหมดห้ามหาลัยเซ็นเซ็นหนังสือในข้อเสนอโครงการนั้น ข้อเสนอโครงการนั้นต้องทำเป็นภาษาปากีส ก็ผมโชคดีอาจารย์สุนทรีภาษาอังกฤษเข้มแข็งก็เลยช่วยช่วยตรวจทานให้ แล้วก็ไปให้อาจารย์อรุณธดีซึ่งเคยสอนภาษาอังกฤษปีหนึ่งผม ท่านก็บอกว่าท่านภาษานี้ฉันไม่เคยสอน แต่แต่เราก็เขียนโครงการไปได้ดีตอนนั้นแล้วก็ แล้วก็ตั้งศูนย์มาแล้วก็มีระเบียบรองรับสภาก็ ตอนที่เราจะตั้งเป็นศูนย์เนี่ยเราตั้งวันเดียวกับวิทยาลัยสิ่งแวดล้อม สภาก็ถามว่า ทำไมไม่เป็นวิทยาลัย เราเริ่มตัวอย่างในคณะเกษตรต่อก่อนที่จะมีการแยกคณะ สภาถามว่าทำไมไม่เป็นวิทยาลัย ผมก็ตอบสภาด้วยความมั่นใจว่า เราไม่อยากเป็นวิทยาลัยเพราะเราอยากทำงานกับคณะทุกคณะ เราไม่อยากเป็นวิทยาลัยโดดๆของเราอยู่คนเดียว ก็ก็ถ้าทางสภาเขาก็พอใจเขาก็ยอมให้เราเป็นศูนย์ เขาก็ถามว่าแล้วจะเอาบัณฑิตศึกษาไว้ที่ไหนก็บอกไว้กับบัณฑิตวิทยาลัย เราก็ได้รหัสพิเศษห้าห้าห้า เป็นตัวเลขก็ขำๆกันดีนะครับ เราทำตามโจทย์ได้ครบ งานวิจัยเราเนี่ย ผมเขียนเอาไว้ว่า เราวิจัยกับ เกษตรกรรายย่อยรายใหญ่ เราเขียนไว้อย่างนี้ เราไม่รังเกียจที่จะทำอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ ถ้า ผลประโยชน์ตกถึงผู้บริโภค และคนส่วนใหญ่ของประเทศ ถ้าผลประโยชน์นั้น ทำให้ผู้เสียภาษีได้รับประโยชน์ด้วยมันเราไม่รังเกียจรายใหญ่ ซี พี ไอ ก็นั่งที่นี้ก็เป็นความมั่นใจจากเรา เอส ซี จี เราก็คิดว่านะ ทำกล้า เอส ซี จี เอส ซี จี ก็แจกเกษตรกรรายย่อย เราไม่รังเกียจที่ทำกับรายย่อยเพราะถ้าเขาเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับรายย่อยด้วยกัน เราพยายามสร้างเราไม่ผมไม่เรียกเกษตรกรผู้นำไก่ ผมจะเรียกว่าเกษตรกรวทน เกษตรกรที่เอาวิทยาศาสตร์ไปใช้ เอาเทคโนโลยีไปใช้พร้อมที่จะเรียนรู้ พร้อมที่จะทำอย่างมีเหตุผลไม่ใช่ทำแบบคิดว่าอย่างนั้นหรือเคยทำมาอย่างนั้นไม่ใช่อย่างนั้น ให้เกษตรกรผู้นั้นเป็นครูสอนเกษตรกรคนอื่นต่อไป นะ อธิการบดีถ้าเห็นด้วยเขาชอบชอบชอบครับเกษตรกรวทน เราไม่ต้องเกียรติที่จะทำงานกับภาคราชการเพราะเรารู้ภาคราชการนี่สำคัญกรมกองสำคัญถ้ากรมกองอ่อนแอ เขาจะพึ่งใคร บริษัทเอกชนทำเคมีเกษตรอุตสาหกรรมเมล็ดพันธุ์ เราก็ไม่รังเกียจให้ทำงานกับเขา เพราะฉะนั้นเครือข่ายของเราเพื่อนฝูงเราได้อยู่ครบ ทั้งทั้งทั้งทุกด้านที่ที่เราคิด ของเราเนี่ยเราทำแบบนี้นะครับ เอ่อ ผมเหลือเวลาเท่าไหร่ดาว เราสร้างคนไปนี่นะครับพันกว่าคนปริญญาโท ตอนนี้เกษตรกรเนี่ยผมไม่แน่ใจเราฝึกอบรมไปแล้วกี่พันคน เป็นเกษตรวทนที่เรากล้าที่จะให้เราก็ผมก็เซ็นประกาศนียบัตรแจกเองเลยผมไม่แคร์ให้คนอื่นคนนี้มาเซ็นผมเซ็นแจกเองเลย แล้วก็มีเกษตรกรวทนที่ที่เป็นเครือข่ายเราที่เป็น และเกษตรกรวทนเนี่ยเขาก็จะเป็นผู้นำกลุ่มที่มาเรียนรู้ เราน่าจะอบรมไปแล้วเนี่ยก็มีโมเดลที่ที่เดียวนี่ก็ห้าร้อยคนจะไม่เป็นไร หลายๆที่รวมกันแล้วอบรมเกษตรกรไปแล้วเป็นพันราย มีอยู่ช่วงหนึ่งช่วงที่กำลังจะมีการปฏิรูประบบวิจัยประเทศเนี่ย ตอนนั้นท่านรองนายกประจินบอกว่าถ้าจะวิจัยไปพิสูจน์มาซิวิจัยมันดีกับประเทศอย่างไรเราก็เขียนโครงการไปแล้วตอนนั้นก็ตัดงบวิจัยกันทั่วทั้งประเทศ งบวิจัยที่เราได้มาสามโครงการเนี่ยเกือบร้อยล้าน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของงบวิจัยของทางมหาวิทยาลัยเคยอยู่กับเรา เพราะว่าเราเราเห็นว่าเป็นงานวิจัยที่เอาไปไปไปลงพื้นที่ เราก็ไปทำที่อีสานเราไปทำที่ภาคใต้เราทำทั่วไปหมดเรา เราเครือข่าย เรื่องคนนี่นะครับพันประมาณพันหนึ่งร้อย ปริญญาเอกสามร้อยกว่าคนปริญญาโทแปดร้อยกว่าคน ทุกคนใช้เงินหมดเลย เราใช้เงินไปกับการให้เงินเดือนนิสิตบัณฑิตปริญญาโทปริญญาเอกเนี่ย ประมาณสี่ร้อยกว่าล้าน ลงที่เกษตรสองร้อยกว่าล้านที่เครือข่ายอีกสองร้อยกว่าล้านประมาณสองร้อยล้าน เงินวิจัยอีกต่างหาก นั้นคร่าวๆทั้งหมดเนี่ยเราใช้เงินไปวิจัยด้วยอะไรด้วยเนี่ย ประมาณสักสองพันกว่าล้าน Impact ที่เกิดขึ้นก็อย่างที่ผอ.ก็รายงานเราคิดว่าน่าจะเป็นแสนล้าน แต่ Impact ที่ที่ไม่ได้เป็นเงินเนี่ยมันเยอะ เรามองว่าผลงาน เป็นองค์ความรู้ ให้กับประชาคมวิชาการได้เรียนรู้มากขึ้นอันนี้เกิดขึ้น งานวิจัยที่ไปช่วยในเรื่องการอนุรักษ์พืชสัตว์ทีมสัตวแพทย์นั่งอยู่นี่ทั้งหมดเนี่ย ก็เกิดขึ้น งานวิจัยที่มีผลทางเศรษฐกิจโดยตรงก็เกิดขึ้น งานวิจัยบางเรื่องที่คอย คอยที่จะให้ถูกนำไปใช้ประโยชน์หรือคอยที่จะล้าสมัยเนี่ยมันก็จะมีอ่ะไม่ไม่ไม่ใช่ไม่มี เพราะฉะนั้นงานวิจัยพัน นักเรียนปริญญาโทเอกพันคนเนี่ยมันนักเรียนงานวิจัยต้องพันเรื่องอ่ะ เราเราก็เป็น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  เป็นบ้านที่มีสะสมข้อมูลทางการวิจัยไว้มากแล้วก็ทุกวันนี้เราก็เริ่มงัดของเก่ามาใช้ไปเรื่อยๆ แต่ที่น่าเป็นห่วงก็คือนี่เริ่มเป็นห่วงแล้วเริ่มเริ่มเป็นห่วงแล้วก็คือว่า มันไม่ได้สร้างของใหม่ขึ้นมาในอัตราเหมือนเดิม จากงบประมาณปีละสี่สิบล้านที่เคยรับโดยตรงมาจากทบวงมาตลอดที่สกอมาตลอดเนี่ยตอนนี้มันเหลือปีละสิบล้าน งบวิจัยประเทศอยู่ที่สกสว หมื่นห้าพันล้าน เขาก็บอกว่าก็ก็ไปแข่งกันเองสิ เพราะว่ายุคของ blank check เนี่ยมันหมดแล้ว แต่ผมว่า blank check มันดีนะแต่ก็ว่า blank check อย่างรับผิดชอบเนี่ยมันน้อย มันตอนที่เราได้เงินมาตอนนั้นเป็นก้อนใหญ่ๆที่ได้ปีละสี่สิบสามสิบล้านเนี่ยมันมันมันเหมือนว่าเราทำอะไรก็ได้ แล้วมันสะดวกมากเลย ผมผมเป็นตัวแทนทั้งเจ็ดศูนย์ไปเจรจาเงินกู้ เอ ดี บี ผมก็บอกว่าเราต้องมีเงินสำรองจ่ายเบิกเงินมาก่อนเพื่อเราจะซื้อเอากำเงินสดไปซื้อเครื่องมือได้ เอ ดี บี ครั้งแรกจะไม่ยอมประเทศไทยไม่เคยต้องมีเงินสำรองจ่าย ก็รวยพอผมบอกมหาลัยไม่รวย ก็เขาก็ยอมเราก็ทำให้เราเนี่ยมีเงินเข้ามาเป็นงวดงวดเงินสดที่เราไปซื้อเครื่องมือได้ สภาให้ระเบียบมาว่าเราจะเอาเครื่องมือวางที่ไหนก็ได้เรียกเรียกคืนเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ต้องมีประวัติการใช้ มีการสอบมีออดิต เงินที่เราได้มาจากสกอโดยตรงเนี่ยจากทบวงและเป็นสกอนี่เป็นกระทรวง ต้องผ่านการตรวจสอบบัญชีโดยผู้ตรวจสอบบัญชีภายนอกทุกปี ดังนั้นความโปร่งใสจะต้องเกิดขึ้นกับ blank check ทีนี้ จะเรียกว่าผมเรียก blank check มันอาจจะฟังแล้วมันมันมันไม่เพราะแต่ยังไม่เรียกว่าเงินเงินก้อนที่แบบ อุดหนุนทั่วไปให้ใช้ประโยชน์อย่างนี้ มีบางหน่วยงานบางศูนย์ความเป็นเลิศเกิดอาการขาสั่นขึ้นมาว่าจะทำอย่างไรพยายามเขียนจดหมายเขียนหนังสือไปถาม กรมบัญชีกลางว่าจะใช้อย่างนู้นได้ไหมใช้อย่างนี้ได้ไหมตอนนั้นเนี่ยเมื่อยี่สิบปีที่แล้วกรมบัญชีกลางตอบดีมากให้ใช้ตามวัตถุประสงค์ของโครงการ อย่าถามว่าใช้นู้นนี้ได้ปะ อันครั้งหนึ่งก็เคยทำอย่างนี้ได้แต่พอตอนหลังมันก็งวดขึ้นงวดขึ้นงวดขึ้นระเบียบต่างๆมันก็ระเบียบสำนักนายกมันก็เข้ามาครอบคลุมเต็มที่ วันดีคืนดีกรมบัญชีกลางก็ตอบว่าคุณไม่ได้ใช้เงินกู้อีกต่อไปแล้วข้อพันธนาการข้อผูกพันว่าจะต้องมีความเป็นออโทโนมี เกิดคำถามขึ้นมา เราก็ใช้ระเบียบของสภามหาวิทยาลัย ซึ่งซึ่งก็ อิงระเบียบทางราชการพอสมควร แต่ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันก็ทำให้มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นข้างใน รองวิจัยอาจารย์ศิริสมัยนู้น ก็เลยไปเปลี่ยนอัตราค่าจ้างนิสิตบัณฑิต ขึ้นมาจาก จากในสถาบันวิจัยพัฒนา เรื่องการให้เงินเดือนนิสิตบัณฑิตปริญญาโทปริญญาเอกเนี่ยประเทศไทยนี่คิดอะไรก็ไม่รู้ไม่กล้าให้ไม่อยากให้ ผมเคยคุยกับผู้อำนวยการสกวท่านหนึ่ง เขาบอกว่าเราจ่ายตอนนั้นเราจ่ายหมื่นสอง ว่าเขาไม่มีเจตนาที่จะจ่ายนักศึกษาบัณฑิตหมื่นสอง แม่มันขอตังค์แม่มันนึกไง อะไรพวกนี้ ก็ก็คร่าวๆก็ก็มีแค่นี้ผมพร้อมที่จะ รับคำถามคำ มีข้อสงสัยอะไรเพราะว่าเรื่องมันเยอะเหลือเกินยี่สิบห้าปีนี่มันมันมันนานมากเลยนะ แต่สำหรับผมบางทีบางเรื่องมันก็แป๊บเดียวเองนะครับก็พร้อมที่จะรับคำถามแล้วก็ ก็ต้องขอบคุณทุกท่านขอบคุณ นิสิตบัณฑิตอดีตนิสิตบัณฑิตทุกคนที่ จะเป็นเพื่อนผมมาตลอด ขอบคุณครูบาอาจารย์ทุกท่านที่ที่เป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีงานนี้นี่ไม่ใช่ผมคนเดียวหรอก ทุกทุกคนช่วยกันทำอะนะครับแต่ตอนเขียนโครงการนี้โม้หน่อยตอนนั้นเขียนคนเดียวจริงๆผมขออนุญาตตอนนั้นผมบอกกรรมการกรรมการ ผมรู้ว่าถ้าตั้งสูตรกรรมการคณะนะต้องตัวแทนทุกภาควิชา ไม่มีทางเสร็จอะ คือคณะเกษตรไม่ได้รับแจ้งว่ามีโครงการนี้เกิดขึ้น เพราะว่าไม่อยู่คณะวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีบ้าไหม มาเรามารู้กันตอนที่เขาเขาเกือบจะส่งโครงการกันอยู่แล้ว ทีมเราทีมของคณะเราบางคนก็ไปร่วมกับมหาลัยอื่นไปแล้ว เราหลังสี่ห้าวันก่อนที่เขาจะกำหนดส่งโครงการอะ กรรมการคณะว่าถ้าตั้งถ้าตั้งกรรมการเขียนโครงการนะนะ ไม่เสร็จอะ กรรมการคณะเขาก็ให้ผมเขียน คณบดีเขาเพื่อนผมเนี่ยเขาก็ง่ายที่เขาจะโบยมึงมาเขียนอะไรเงี้ย แล้วก็ผมก็เขียนแล้วก็แต่ข้อมูลทางเทคนิคผมไม่รู้อะก็ได้มีอาจารย์หลายๆท่านก็เขียนไว้ในหนังสือหมดแล้วมีใครมาช่วยบ้างมีอาจารย์อภิชาติอาจารย์จุลภาคอาจารย์พิศวรรณ เข้ามาช่วยอาจารย์กุมุต อยู่ปัตตภีก็ยังมาช่วยพิมพ์ถวันศักดิ์อยู่เกษตรกลก็มาช่วยพิมพ์สมวงอยู่สวทชก็มาช่วยมาอยู่กันทั้งคืนอาจารย์สุนทรีมาช่วยแก้ช่วยอ่านทุกคนช่วยกันหมดอ่ะ เราก็เลยส่งโครงการได้ทัน เพราะงานงานใหญ่ๆแบบนี้เนี่ย ผมเคยถามอาจารย์อภิชาติว่า อันนี้คุยอย่างโม้นิดหน่อย ว่าในมหาวิทยาลัยหรือในกรมกองเนี่ย การตั้งงบประมาณพันล้านสองพันล้านนี่คงทำอยู่แล้วสบายๆแต่เขียนโครงการในเชิงวิจัย ห้าร้อยล้านเนี่ยสามร้อยล้านเนี่ย ไม่มีใครสอน มันน่าคิดนะ ว่าว่าถ้าเราจะต้อง มีเงินก้อนใหญ่ที่เราจะต้องเข้าไปใช้เนี่ย แล้วเราจะทำโครงการใหญ่ๆเนี่ย ใครจะเขียนโครงการขนาดใหญ่ที่คิดนอกจากงานวิจัยตัวเอง นอกจากกลุ่มตัวเอง นอกห้องแลบตัวเองนอกคณะตัวเอง มันมันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยนักอะแต่ผมดีใจที่มันได้เกิดขึ้นกับผม ผมก็ต้องขอบคุณในโอกาสที่ได้ทำขอบคุณทุกคนครับ